เปลี่ยนมอเตอร์ปั๊มติ๊กไปแล้วผลปรากฏว่า ปั๊มติ๊กหมุนกลับด้าน ทีนี้หลังจากปั๊มติ๊กหมุนกลับด้านไปแล้วนะเขาก็เลยถามต่อมาว่ามันจะทำให้ระบบไฟภายในตัวรถพังเสียหายหรือไม่นั่นหมายความว่าอ่าเขาถามว่า อี ซี ยู มันจะพังไหมนะครับพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้เรามาพูดคุยเรื่องนี้กันนะครับ เมื่อเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี นะได้ตั้งคำถามกระทู้ถามเข้ามานะว่ารถเขาน่ะมีปัญหาเรื่องของปั๊มติ๊กนะอ่าทีนี้นะเขาก็เลยได้ไปทำการเปลี่ยนเฉพาะตัวมอเตอร์นะอ่าเขาไปเปลี่ยนมอเตอร์ปั๊มติ๊กมา ทีนี้ผลปรากฏว่าปั๊มติ๊กมันหมุนกลับด้านละสิอ่าพอปั๊มติ๊กมันหมุนกลับด้านนะเขาก็เลยสงสัยว่า อ่ามันจะทำให้ อี ซี ยู พังหรือไม่นะแต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องนี้กันนะเรามาพูดคุยอ่าเรื่องของตัวมอเตอร์ปั๊มติ๊กสักนิดนึงเพราะว่าเราได้สอบถามอ่าเชิงลึกเข้าไปนะเขาบอกว่าเขาไปซื้อมอเตอร์ปั๊มติ๊กของเทียมเขาไปซื้อมอเตอร์อ่ามอเตอร์ อ่าเสียงขึ้นไหลเองสิเนาะพี่น้องเขาไปซื้อมอเตอร์ปั๊มติ๊กของเทียมมาทีนี้เขาบอกว่าที่มอเตอร์ปั๊มติ๊กของเทียมมันไม่มีขั้วบวกขั้วลบบอกนะอ่ามันไม่มีขั้วบวกขั้วลบบอกทีนี้เขาก็ไม่ได้ระบุรุ่นมาด้วยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะที่เห็นอยู่ตรงนี้ที่เห็นอยู่ตรงนี้อ่ะเฉพาะมอเตอร์เนี่ยเทียม มอเตอร์เทียมเลยแหละนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้มอเตอร์ปั๊มติ๊กของเทียมเนี่ย ของเราที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ นะมันจะมีขั้วบวกขั้วลบไหมอันนี้เราไม่รู้ว่าเขาไปใช้แบรนด์ไหนยี่ห้อไหนนะอ่าตามนี้นะครับทุกท่านนะ ทีนี้เรามาดูกันนะว่ามอเตอร์ปั๊มติ๊กเทียมเนี่ยนะมันจะมีขั้วบวกขั้วลบให้เราไหมนะอ่าอันนี้นะน่าจะเป็นของเทียมเหมือนกันนะน่าจะเป็นของเทียมเหมือนกันนะอ่ะ ดูดีๆนะครับมันมีไหมเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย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 ขั้วบวกไหมเนี่ยเนี่ยบวกลบนะครับ มันมีอยู่เนี่ยนะครับบวกลบเนี่ยมีเลยแหละเนี่ยนะครับเห็นไหม เนี่ยมีบวกมีลบให้เราเห็นอันนี้แท้หรือเทียมวะน่าจะแท้มั้งนะอ่าอ่าสมมุติว่าอันนี้เป็นแท้แล้วกันมันก็จะมีขั้วบวกขั้วลบอยู่แบบนี้แต่เขาบอกว่า แต่เขาบอกว่าอ่า มันไม่มีสิของเขาอ่ะมันไม่มีอ่ะอันนี้มันมีขั้วบวกขั้วลบอยู่เห็นไหม อ่ามันมีขั้วบวกขั้วลบอย่างที่ทุกท่านได้เห็นเนี่ยแหละ นี่แหละนะอ่าทีนี้ นะเราไปดูมอเตอร์อีกตัวหนึ่ง อ่าตัวนี้ก็เทียมเหมือนกันเทียมเหมือนกันเห็นไหม ขั้วบวกขั้วลบเห็นยัง เห็นยังเนี่ยพิมพ์เริ่มเทิมเลยเห็นไหมขั้วบวกขั้วลบ อ่ามันก็มีมีทุกตัวนะครับวันนี้ก็ของเทียมแหละนะครับทุกท่านนะของก๊อปนะอ่าทีนี้เรามาดูอีกตัวหนึ่ง เรามาดูอีกตัวหนึ่งตัวนี้ นะอ่าทุกท่านอาจจะมองดูแล้วนะว่ามันไม่มีนะมันไม่มีนะมันไม่มีมันไม่มีนะหลายๆคนอาจจะบอกว่ามันไม่มีโดยรอบมันก็ไม่มีนี่เห็นไหม อ่าทีนี้นะครับ มันพิมพ์ไว้ตรงไหนส่องลงไปดูลึกๆเนี่ยข้างในเนี่ยส่องลงไปดูลึกๆนะอ่านะครับเดี๋ยวจะ อ่ะนะครับทีนี้เรามาดูมอเตอร์ตัวนี้นะครับทุกท่านเห็นไหมขั้วบวกขั้วลบมันอยู่ไหนเนี่ยมันอยู่ในช่องเห็นไหมเนี่ยมันอยู่ในช่องเห็นไหมขั้วบวกขั้วลบ นะมันมีมันมีทุกตัวเพียงแค่ว่าท่านไม่สังเกตแค่นั้นเองถ้าท่านสังเกตท่านก็มองเห็นแหละนะครับทุกท่านนะอ่าบางตัวนะครับ บางตัวมันก็ไม่อ่ามันก็พิมพ์อยู่ด้านข้างแบบนี้บางตัวมันก็พิมพ์อยู่ด้านข้างขอบข้างแบบนี้หรือใกล้ๆขั้วนะอ่าอันนี้ก็ให้ไปสังเกตดูทีนี้ทีนี้นะอ่าย้อนกลับมาเรื่องของเราบ้าง ย้อนกลับมานะ ที่เขาบอกว่า อ่าของเขามันมันมองไม่เห็นขั้วบวกขั้วลบแล้วทีนี้เขาต่อกลับด้าน พอเขาต่อกลับด้านแล้วผลปรากฏว่ามอเตอร์ปั๊มติ๊กมันหมุนย้อนกลับมันก็เลยไม่ดูดน้ำมันมันไม่ปั๊มน้ำมันขึ้นมารถมันก็เลยสตาร์ทไม่ติดถามว่า มอเตอร์จะพังไหมไม่พัง มอเตอร์ ปั๊มอ่ามอเตอร์ปั๊มเนี่ยมันไม่พังอยู่แล้วนะครับเพราะอะไรเพราะว่าข้างในนะอ่าของ Honda เนี่ยข้างในเนี่ยนะมันจะเป็นถ่านสองตัวถ่านขาเข้า ถ่านถ่านนำไฟเข้ากับถ่านนำไฟออกไปลงกาวแค่นั้นเองมันจะเข้าขั้วไหนก็ได้เพียงแค่ว่ามันจะหมุนซ้ายหรือหมุนขวาแค่นั้นเองมันไม่ทำให้มอเตอร์พังคุณต่อกลับก็ใช้งานได้ถามว่า กล่อง อี ซี ยู จะพังไหม ไม่พัง ไม่พังนะครับไม่พังเพราะว่าอ่ามันวิ่งไปลงกาวที่กล่องแค่นั้นเองมันวิ่งไปลงกาวที่กล่องแค่นั้นเองนะครับทุกท่านมันไม่มีอะไรนะไฟจากสวิตช์กุญแจเข้ามาที่ปั๊ม นะออกจากปั๊มก็ไปที่ อี ซี ยู อี ซี ยู เป็นเพียงแค่ตัวต่อวงจรกาวแค่นั้นเองนะครับทุกท่านกล่องไม่พังนะเพียงแค่ว่าอ่าสนามแม่เหล็กข้างในอ่ะไฟมันเข้าผิดด้านมันก็เลยหมุนกลับกลับด้านกันเฉยๆนะแต่ทีนี้มาเป็นยามาฮ่าในรุ่นเก่าๆมันก็จะเป็นไฟวงจรสามเฟสแบบนี้มีสายไฟสามเส้นแบบนี้ แน่นอนครับถ้าคุณไปซื้อเป็นปั๊มแท้มา หรือหามอเตอร์แท้ได้มันสลับไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่ามันล็อกสเปค อ่ามันล็อกสเปคไว้แบบนี้เลยนะครับทุกท่านนะถ้าของยามาฮ่าท่านไม่ต้องไปห่วงอะไรมันนะครับแต่ยามาฮ่ารุ่นใหม่ๆมันก็เป็นมอเตอร์ของ Honda เนี่ยเป็นมอเตอร์แบบนี้เลย นะน่าจะตัวนี้ด้วยซ้ำนะครับทุกท่านนะประมาณนี้นะครับทุกท่านก็ ต่อได้เลยนะครับสำหรับยามาฮ่าในรุ่นใหม่ๆที่ผลิตออกมาก็จะเป็นมอเตอร์แบบนี้ในตระกูลฟิน ฟินนี่มันใช้กับอ่าตระกูล เวฟคลิกนี่แหละน่าจะตัวนี้แหละนะอ่าลงกับฟินนะถ้าจำไม่ผิดนะถ้าผิดขออภัยด้วยนะครับทุกท่านนะอ้าวตามนี้เลยนะครับมันไม่พังนะครับไม่ต้องตกใจเพียงแค่ว่าท่านต่อกลับด้านให้ถูกแค่นั้นเองนะครับทุกท่านนะมันมีขั้วบอกอยู่ แต่ว่าทีนี้ เมื่อเรามาพูดถึงมอเตอร์ปั๊มติ๊กแล้ว เมื่อเราพูดถึงมอเตอร์ปั๊มติ๊กแล้วนะเวลาที่เราไปซื้อเนี่ย จะยี่ห้อไหนแบรนด์ไหนอันนี้ผมไม่ทราบกับท่านว่าในพื้นที่แต่ละพื้นที่อ่าเขาจะใช้ยี่ห้อไหนกันแต่ผมบอกไว้อย่างหนึ่งว่า เวลาที่ท่านไปซื้อปั๊มติ๊กมา ท่านอย่าเพิ่งจุ่มน้ำมันนะอย่าเพิ่งจุ่มน้ำมันนะเอา สายไฟต่อเข้าก่อนเอาสายไฟต่อเข้าแล้วก็เอาไปแตะกับขั้วแบตเตอรี่นะเวลาที่ท่านต่อสายไฟเข้าปั๊บเอาไปแตะกับขั้วแบตเตอรี่ขั้วบวกขั้วลบเนี่ย นะ test ว่ามอเตอร์หมุนไหม test ว่ามอเตอร์หมุนไหมเวลาแตะแตะแช่ยาวนะแตะแช่ยาวนะ อย่าไปแตะปล่อยแตะปล่อยนะ ถ้าคุณไปแตะปล่อยแตะปล่อยแกนข้างในรูดขาดนะอันนี้บอกไว้ก่อนทีนี้ไอ้มอเตอร์บางตัว ไอ้มอเตอร์บางตัวเวลาเราแตะแตะกับขั้วแบตเตอรี่แล้ว มันไม่หมุน มันไม่หมุนให้ทำไงนะครับให้เอาไม้จิ้มฟันแหย่เข้าไปไม้จิ้มฟันแหย่เข้าไปแล้วก็เขี่ย เขี่ยก่อนเขี่ยให้มันหมุนนะเขี่ยให้ฟันเฟืองมันหมุนก่อนเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าการประกอบของเขาเขาประกอบแล้วเขาก็ test test แล้วเขาก็ชโลมน้ำมันน้ำยากันสนิมเข้าไปข้างใน ทีนี้ไอ้น้ำยากันสนิมเนี่ยมันแห้งมันแห้งมันก็เลยทำให้ข้างในมันก็เป็นแบบเนี้ยเป็นเหมือนไดสตาร์ทเราเนี่ยข้างใน นะครับเพียงแค่ว่ามันเอาใบพัดมาต่อท้ายแค่นั้นเองนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้ ไอ้น้ำยาที่เขาเคลือบมาเนี่ยมันแห้งมันแห้งมันก็ติดกันกับไอ้ตัวแม่เหล็กนะครับพอมันติดกันกับตัวแม่เหล็กเราต้องเขี่ยให้มันหมุนก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังในมอเตอร์เนี่ยในมอเตอร์มันเป็นแบบนี้เลย เป็นเหมือนไดสตาร์ทเรานี่แหละเพียงแค่ว่ามันเอาใบพัดมาสวมเข้ามันก็ดูดปั่นน้ำมันขึ้นแค่นั้นเองก็น้ำมันมันก็วิ่งขึ้นมา ระบายความร้อนของถ่านนะถ่านก็เหมือนกันเลยนะ กับอ่า อ่าถ่านมันก็เหมือนกันกับถ่านไดสตาร์ทของเรายกเว้นไอตระกูลยามาฮ่าที่เป็นสามสายไอตระกูลยามาฮ่าที่เป็นสามสายเนี่ยมันไม่มีมันไม่มีถ่านนะมันไม่มีถ่านนะมันเป็นวงจร brushless คำว่าวงจร brushless มันไม่มีถ่านมันไม่มีถ่านเพียงแค่ว่ามันมีสามขั้ว อ้าว ไอเซนเซอร์ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวคุมเองไอเซนเซอร์ตัวนี้มันจะเป็นตัวคุมเองนะว่ารอบต่ำจะจ่ายไฟเข้าเส้นไหนอ่าเส้นไหนออกเส้นไหน อ่ารอบกลางไฟอาจจะเข้าสองเส้น ออกกาวเส้นหนึ่งรอบสูง ไฟเข้าเส้นเดียวอาจจะออกกาวสองก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นหลักการของวงจร brushless มันจะไม่มีฐาน ข้อดีของการไม่มีฐานก็คืออ่ามันจะประคองให้ ไอตัวมอเตอร์เนี่ยไอไอตัวทุ่นมันเนี่ย ตั้งตรงอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าไฟมันเข้าสองด้านสามด้าน มันก็จะหมุนไปผลักไปเรื่อยๆนะครับทุกท่านอ่ามันก็มีข้อดีของมันนะครับ เอาละคลิปนี้อธิบายเท่านี้สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ